สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะจะมาถ่ายทอดนะคะ ประสบการณ์นะคะในการทำบ้านไม้นะคะให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่าปัญหาของมันเนี่ย แน่นอนเนาะก็คือในเรื่องของปลวกนะคะอย่างเช่นบ้านครูทับทิมนี่นะคะ สร้างมาได้ประมาณ10 11 12 ปีนี้นะคะ ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เลยนะคะคือปัญหาเรื่องปลวกนะคะ ไว้เป็นประสบการณ์นะคะข้อคิดสำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะทำบ้านในอนาคตนะคะ ซึ่งประสบการณ์ของครูทิมจริงๆตอนนี้คือ ถ้ามีลูกก็คือถ้าลูกทำบ้านเนี่ยจะบอกเขาเลยนะคะว่า ไม่อยากให้ทำ บ้านไม้เลยนะคะคือบ้านครูทับทิมนี่นะคะได้ป้องกันทุกอย่างแล้วนะคะ ฝังท่อแป๊บข้างล่างพื้นบ้านนี่นะคะทุกตารางนิ้วเลยนะคะแล้วก็มีการอัด นะคะ สิ่งต่างๆในการฆ่าปลวกอะไรเนี่ยนะคะ ประจำเลยนะคะ ก็ เผลอไม่ได้เลยนะคะแล้วจะไปถ่ายเพื่อนๆดูนะคะว่าทั้งหลังเนี่ยนะคะเราโดนปลวกจัดการไปหมดแล้วเราคิดว่ามันหมดแล้วเราลืมเสากลางนะคะเพื่อนๆมาดูนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะนี่นะคะเพื่อนมาดูนะคะ เป็นเสาโชว์กลางบ้านนี่เรียบร้อยหมดเลยนะคะ ข้างในก็เป็นเสาปูนนี่แหละนะคะเราก็ใช้ไม้อัดนะคะ เหลือแต่บันไดแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะบันไดเป็นไม้แดงนะคะถ้าเข้ามากินได้นี่ก็สุดยอดแล้วเพื่อนๆ เหลือที่เดียวจริงๆนะคะ นอกนั้นเขา จัดการหมดแล้วนะคะรอบบ้านไม่ว่าจะเป็นกันเปื้อนเดี๋ยวจะไปพาเพื่อนไปดูนะคะกันเปื้อนแถวพื้นบ้านเราก็งัดออกหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ เมื่อ10 ปีที่แล้วนี่ก็ใช้ งบประมาณไปไม่น้อยนะคะเพื่อน 10,000 บาทเต็มๆเลยนะคะเราก็ จำเป็นต้อง เอาเขาออกนะคะ นี่นะคะตอนนี้อาจารย์สุภกิจกำลังแงะออกนะคะ ไม่ได้เฟกนะคะนี่เรื่องจริงเลยนะคะอยากถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อนๆฟังนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนดูสดๆเลยนะคะนี่ โอ้ยใจสลายนะคะเพื่อนถ้าเจอแบบนี้ดูสิคะนี่ นี่นะคะ ปวกค่ะปวก นะคะก็ คือ มันเป็นประสบการณ์จริงก็เลยอยากเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่า มันอันตรายมากๆเลยนะคะปลวกนี่นะคะเราทำ ทุก เกือบตารางนิ้วของบ้านแล้วนะคะเราคิดว่าเราปลอดภัยนะคะ ก็ต้องสละ ทิ้งแหละค่ะเสาโชว์ตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะเหลือแต่บันไดนะคะ บันไดก็ ต้องดูแลดีๆนะคะ ปีที่แล้วกับปีนี้นี่ หนักเลยนะคะนี่ปีที่11 12นี่นะคะ หนักคือมันกินไปหมดแล้วนั้นเพื่อน มันก็เหลือไว้ให้มันกินตรงที่เราไม่คิดว่ามันจะ เข้ามาได้อะนะคะ งั้นปลวกมันต้องเข้ามาตรงพื้นนะเพื่อนขึ้นมานะ ขนาดพื้นเราอัดยาฆ่าปลวกนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายนะคะก็ ถ้าเอาจริงๆอัดจริงครั้งละหมื่นกว่านะคะ ถ้าพวกเรา จ้างบริษัทนี่กำจัดปลวกนี่เคยทำเคยถามเขานี่นะคะ เพื่อนอันนี้นะคะก็เป็น กันเปื้อนที่เป็นไม้นะคะเป็นพื้นบนบ้านนะคะ กันเปื้อนที่เป็นไม้ก็ปลวกขึ้นมากินนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เป็นปูนนะคะเป็นปูน เพราะว่า เวลาเรา กั้นห้องเนี่ยเราจะใช้ปูนในการกั้นนะแต่ว่าตัวบ้านรอบบ้านมันเป็นไม้นะคะ เราเป็นไม้ ก็ปลวกก็ขึ้นมากินนะคะน่าจะขึ้นแถวบันไดแถวห้องน้ำนะคะนี่มาถ่ายเพื่อนเพื่อนดูตรงที่เป็นบริเวณที่เป็นฝาบ้านนะคะ ฝาบ้านจริงๆแล้วเราจะ ใช้ยิปซัมนะคะในการบุ นะคะยิปซัมบุเพราะว่า รอบตัวบ้านอย่างที่บอกนะคะว่าคุณทีมจะเป็นไม้ใช้ไม้ในการ เป็นฝาบ้านนะคะเพราะฉะนั้นปลวกนะคะเวลาปลวกขึ้นมานี่ปัญหาของเราคือทั้งหลังเลยนะคะเพื่อนไม่ใช่เฉพาะตรงนี้ที่เดียวอันนี้มาเล่าให้เพื่อนฟังเฉยๆทั้งหลังเลยนะคะปลวกก็จะขึ้นมานะคะขึ้นมากินถึงขอบหน้าต่างเราก็เลยเห็น จริงๆแล้วเขากินข้างในนะคะก็จะ กินขึ้นมานี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย พากันตัดสินใจนะคะก็ แงะยิปซัมออกนะคะก็เดี๋ยวแงะออกหมดมันก็ไม่สวยเนาะเราก็แงะเพื่อที่จะ เวลามีปลวกมา กินบ้านเราเนี่ยนะคะเราจะได้มองเห็นเราคิดอย่างนั้นเพราะว่าตัว ถ้าเขามีโอกาสขึ้นโดยที่เรามองไม่เห็นนะคะเพื่อนลองดูนะคะเขาจะขึ้นไปกินหลังคาบ้านเลยนะคะ เพราะหลังคาบ้านครูทีมนะคะเป็นโครงไม้อีกต่างหากนะคะเพราะปัญหาเนี่ยมันจะตามมาแน่ๆนะคะ ก็ เลยตัดสินใจใช้วิธีการนี้นี่พอเราไปคุยกับหลายๆท่านนะคะ ที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ เป็นป้าเป็นลุงเรานะคะที่ทำบ้านมาก่อนเรานะคะ ก็บอกว่าก็ใช้วิธีการนี้แหละก็คือใช้วิธีการรื้อนะคะรื้อมันออกเลย นะคะรื้อมันออกเลยหรือบางคนก็ วิธีการคือไม่ใส่กันเปื้อนเลยนะคะบนบ้านนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายนะคะสำหรับคนที่มีบ้านไม้นะคะก็ ถ้ามีวิธีการป้องกันหรือเรา ไม่อยู่ในที่ที่มันเป็นปลวกจริงๆก็อาจจะไม่มีปัญหาเหมือนบ้านคุณทีมนะคะ แต่ว่าบ้านคุณทีมนี่เจอปัญหาแล้วนะคะก็ อยากมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ ทำบ้านที่เป็นปูนซีเมนต์ไปเลยนะคะ โครงก็โครงเหล็กไปเลยนะคะไม้ก็เอาไว้ขายไว้ให้เขาแปรรูปทำอย่างอื่นไปถ้าเรามีไม้นะคะอย่างเช่นบ้านของทีมเนี่ยนะคะก็ได้ทำบ้านไม้เพราะว่าเรามีไม้นะคะเราก็จริงๆมันก็ลดค่าใช้จ่ายได้ท่านเพื่อนแต่ว่าปัญหาที่ตามมา ก็ โอเคนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ครูเกษตร Channel นะคะชมคลิปดีๆจากครูทิมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ